ไม่แก้ปัญหาเก่าสร้างปัญหาใหม่
ตอนนี้สร้างปัญหาใหม่แล้วครับ
ใช่ใช่
เรื่องใครที่จะฝากเงินนะฮะปกติแล้วเนี่ยเวลาผมมีเงินทำธุรกิจโน่นนี่นั่นเองเนี่ยหรือเวลาใครจะฝากเงินเข้าบัญชีเราใช่ไหม
ครับ
มันก็จะไปหย่อนตู้
ไอ้นี่อุทุเรศมากเลย
ATM นะฮะตู้ ATM ที่รับฝากได้แต่ตอนนี้เขาบอกว่าจะเริ่มแล้วนะจะเริ่มปีนี้ล่ะรู้สึกว่าพฤษภานี้มั้ง
ต้องเอาบัตรเดบิตเครดิต อ่ะ
เขาบอกว่าใครที่จะไปฝากเงินเองนะฮะ
ใช่ นี่บ้าแล้วออกมาปั๊บก็ต้องยกเลิกไอ้ไม่ยกด้วยนะเป็นแต่เพียงว่าเลื่อนไม่มีกำหนด
อ้าวเหรอฮะ เนี่ยใครที่จะฝากเงินเองเนี่ยต้องใช้บัตรเครดิตตัวเองเสียบไปก่อนถึงจะฝากเงินได้อยู่ดีจะหย่อนตู้เงินสดเองไม่ได้แล้ว ทำไมครับเขาจะเก็บภาษีเพิ่มเหรอ
ก็ไม่รู้ว่า
ยังไงฮะ
ละเมิดสิทธิหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ว่าพอออกปั๊บทัวร์ลงก็เลยยืดไปไม่มีกำหนด
เอาตอนนี้ยืดเหรอครับ
ยืดไปครับประกาศแล้วยืดไม่มีกำหนดเห็นไหมครับว่ารัฐบาลออกอะไรเอาส้นตีนคิดหรือเอาสมองคิดเนี่ยออกมาอย่างนี้ทุกทีห้ามนั่งท้ายรถกระบะอย่างนี้คาซีทอย่างเงี้ยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันทำไมไม่เอาออกมาได้มันผ่านตลอดมั้งออกมาทีไรมีปัญหาทุกที
ครับ
เนี่ยครับ
แล้วในส่วนของขออภัยนิดนึงในเรื่องที่ดินเนี่ยจะคัดค้านได้ไหมครับท่านนี้
เขามีหลายคณะเตรียมไปคัดค้านแล้วครับ
อ๋อ กระบวนการเป็นยังไงบ้างครับที่เรื่องคัดค้านเรื่องที่ดินที่จะทำไปได้
ก็ไอ้เรื่องที่ดินเนี่ยมันน่าที่จะผิดรัฐธรรมนูญนะ
แนวทาง ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายหลักของประเทศอะไรที่แย้งกับรัฐธรรมนูญก็ต้องอันเป็นถือว่าเป็นผิดกฎหมายตกไปไอ้เนี่ยมันรัฐธรรมนูญไทยบอกว่าประเทศไทยแบ่งแยกไม่ได้อย่างนี้เขามาซื้อไปก็แบ่งแยกกันแหละ
ใช่ครับ ผิดแน่นอนใช่ไหมเรื่องนี้
ผิดผมว่าผิดแน่นอนนะแต่คุณประยุทธ์เขาก็ไม่มีอะไรผิดอยู่แล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตีความคุณประยุทธ์ตีความผิดไม่ได้
ทุกคนที่เขาอยู่ในรัฐบาลตอนนี้อยู่เป็นข้าราชการตอนนี้ ก็เป็นข้าราชการประจำมีการแต่งตั้งมาด้วยไม่ว่าจะเป็นปปช.เองก็มีการแต่งตั้งโดยสวใช่ไหมฮะกองคณะประยุทธ์จะมาตรวจสอบตัวเองก็ไม่ได้อีก
ใช่ ใช่ ใช่
นะทุกกระบวนการอยู่ที่ภายใต้อำนาจนี้
โอ้
ในปัจจุบันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะมีอำนาจสูงสุดนะฮะนายกรัฐมนตรีครับ ไม่เรื่องนี้ท่านมีความคิดเห็นยังไงครับ
ไม่น่าไม่ไอเดี๋ยวก็เป็นแบบไอ้บัตร ATM อีกฮะไอ้ใบที่จะไปถอนเงินอีกมันไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ปั๊บก็ต้องยืดไปก่อนแต่ว่าไม่ยอมเสียหน้าก็ไม่อ้างยกเลิกแต่ว่ากูยืดไปไม่มีกำหนดน่าเกลียดไหมครับ
ยื่นไปมีกำหนดแล้วเรื่องที่ดินเนี่ยจะยื่นไปมีกำหนดดีไหมครับ
เรื่องที่ดินนี่เขายังไม่มี action แต่เพราะว่าไม่ช้าต้องมี action แน่เพราะว่าโดนหลายฝ่ายทัวร์ลงประเคนกันแหลกลานเลยว่านี่ขายชาตินี่หว่าวันที่25 ตุลาคือวันขายชาติแห่งประเทศไทยเลยเนี่ย
วันขายชาติแห่งประเทศไทยเลยนะฮะประกาศเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ศรีสุวรรณก็เงียบเป็นเป่าสากเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลยนะฮะในเรื่องนี้ นี่แหละฮะ
นายกรัฐมนตรีอังกฤษเป็นผู้หญิงเขาเสนอแผนเศรษฐกิจผิดพลาดเขาลาออกเลย
ครับ
ของเราทำผิดพลาดมา8 ปี จะอยู่ต่ออีกไม่มีกำหนด
ครับ
มันก็แปลกดี
มันก็แปลกนะฮะประเทศไทยฮะเป็นไปได้นะฮะประเทศไทยทำได้ทุกเรื่องเขาบอกที่ท่านเคยถามไปท่านผู้ชมว่า มีใครเห็นผลงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้างไหม
ช่วยกรุณาส่งมาจะส่งเสื้อไปให้เลยว่า
ช่วยส่งมาหน่อยฮะ กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
หาไม่ได้เลย
ครับ
ก็หวังว่าเนี่ยงานนี้จะออกมายังไงเนี่ยให้ต้องใช้บัตรเดบิตบัตรเครดิตอย่างเงี้ยเอาก็ไปอีกแล้วนี่ก็ไม่ได้นี่ครับเนี่ยโอ้ไม่รู้จักออกกฎหมายที่มันเกิด ประโยชน์กับคนส่วนรวมบ้างเลย
ครับแล้วผลงานที่ ในฐานะที่ท่านเองนะฮะเป็นในส่วนของอยู่กระทรวงมหาดไทยด้วยใช่ไหมท่านตำแหน่งท่านก่อนหน้านี้เป็นอะไรนะครับ
มาอยู่กระทรวงกลาโหมครับ
อ๋อกระทรวงกลาโหมรองปลัดกระทรวงกลาโหมป่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะในเรื่องนี้เองนะฮะในการที่ กระทรวงกลาโหมนี่ก็ต้องปกป้องพื้นอธิปไตยประเทศไทยป่ะครับ
ใครลานใครลุกเล่าแดนไทยไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น
ครับ
เขาจะไปเปลี่ยนคำขวัญ
ครับ
ใครลานใครลุกเล่าแดนไทยไทยขายมันกินจนหมดสิ้น แล้วจะมีกลาโหมไหม
ตอนนี้ท่านพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมด้วยนะ
ใช่
แล้วการที่ท่านแบบมาขายออกกฎหมายขายชาติแบบนี้เองเนี่ย นี่มันผิดไหมฮะมีความผิดยังไงบ้างครับ
ผิดอยู่แล้วผิดอยู่แล้วแก้เพลงเลยแก้เพลงด้วยเลย
แก้ไงฮะ
ก็ใครลานใครลุกเล่าแดนไทยไทยขายที่ดินจะไปจนหมดสิ้นจบ
อ๋อนี่เพลงแต่งให้ใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
เพลงแต่งให้มาก็พี่ตู่ก็มีเวอร์ชัน6เวอร์ชัน7แล้วนะไม่เพลงเก่าใครลานใครลุกเล่าแดนไทยไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น
อ๋อ
เมื่อประยุทธ์ให้ขายได้ใครลานใครลุกเล่าแดนไทยไทยขายที่ดินกินไปจนหมดสิ้น
อ๋อนี่แต่งให้ใหม่
แต่งให้ใหม่ก็ประยุทธ์แต่งเลยก็ไม่ต้องมีทหารแล้วเลิกกันแล้วมีทหารไหม
ไม่ต้องมีทหารเกณฑ์แล้ว
ทหารจริงก็ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีแล้ว
ก็ไม่มาปกป้องดินแดนแล้วจะมีทำไมทหารมีหน้าที่ป้องกันอริยศัตรูจากภายนอก
แต่ตอนนี้ไม่ต้องสู้รบเลยไม่ต้องเสียกระสุนเลยนะฮะ
ก็เราเสียที่ดินไปหมดแล้ว
แค่มาลงทุน 40 ล้านเนี่ยก็ซื้อได้1 ไร่แล้ว
ใช่
โอ้โหก็สามารถที่ลุกลานแบ่งประเทศไปได้เลยนะฮะ
ครับ
ก็เหมือนคล้ายๆว่าอย่างเช่นว่าในส่วนของเอกอัครราชทูตเนี่ยที่มีทูตในตามพื้นที่ของประเทศไทยขนาดเป็นทูตเนี่ยก็เหมือนกับประเทศเขาเลยนะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีชาวจีนหรือว่าต่างชาติเองมาซื้อที่ดินอยู่ในแวกสถานทูตนั่นแหละ
ถูกต้อง
โอบล้อมไปอีกเป็นคนละ1 ไร่คน1 ไร่1 ไร่แบ่งขายมีการแบ่งสรรจัดส่วนแบบนี้จากเจ้าสัว
ครับ
ไปกว้านซื้อมาแล้วเนี่ยฮะแล้วก็กอบโกยกำไร
ครับ
กอบโกยกำไร ไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายทิ้งทวนไหมครับท่าน
อันนี้ทิ้งตัวแล้วครับมันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันขัดกับความรู้สึกคนไทยเดี๋ยวการต่อต้านจะลุกลามใหญ่โตแน่นอนครับ
ท่านมองว่าอนาคตเป็นยังไงครับหลังจากนี้ไป
โอ้โหเดี๋ยวประท้วงกันแหลกลานไหนจะประท้วงเรื่องไอ้ที่ดินเนี่ยมันก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วประท้วงเรื่องบ้าบอคอแตกน้ำท่วมเนี่ย3
ครับ
เดือนแล้วนายกไปตรวจเยี่ยมยังไม่รู้เลยว่า
อืม
จะช่วยเขายังไง และอยู่มาตั้ง8 ปียังไม่รู้อีกจะช่วยยังไงโอ้ ไม่เข้าใจครับ
อ่ะฮะ แล้วความเลวทรามต่ำช้าของรัฐบาลชุดนี้มีอะไรบ้างครับท่าน
เอาความดีดีกว่าผมยังไม่เห็นเลยนะ
ความดีไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยก็นี่ก็ออกไอ้กฎข้อสุดท้ายก็คือต้องใช้บัตรเดบิตกับเครดิต ในการที่จะฝากเงินอัตโนมัติ แล้วก็ชะลอไป นั่งท้ายรถกระบะก็ชะลอไป คาร์ซีท
คาร์ซีทเป็นไง
ก็ ชะลอไป
ชะลอไป
แล้วก็ชะลอหมดแล้วก็ไม่ยกเลิกเลยคือกูไม่มีวันผิด กูทำอะไรแล้วถ้ากูยกเลิกกูผิดกูก็ออกข่าวไว้อย่างเงี้ย ตำรวจก็จับเมื่อไหร่ก็จับได้
ค่าปรับก็ปรับเพิ่มขึ้นคาร์ซีทก็เป็น 4,000 เนี่ย
ใช่ปรับ 4,000 บาทเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำ350 บาท 360 บาท แล้วค่าปรับมันเป็นกว่า 10 เท่ามันจะถูกแล้วครับเขาจะเอาตังค์ที่ไหนมาให้นะครับ
ครับ แล้วนโยบายที่เขาเคยตั้งไว้ก่อนที่หาเสียงก่อนหน้านี้
ครับ
ค่าแรง
400 กว่า แล้วไปไหนอ่ะเขาไปลบออก
ลบออก
ใช่
แล้วตอนนี้จะตั้งใหม่เป็นอะไรครับตอนนี้ แล้วทำได้ไหมครับเนี่ย
ไม่เขาทำอะไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ผิดอยู่แล้วไงครับ จริงๆถ้าบอกว่านโยบายของพรรคแล้วทำไม่ได้เนี่ยก็ยุบพรรคอีกนะเท่ากับหลอก
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลอก
คือตามกฎหมายกกตถ้าเกิดว่าแจ้งนโยบายตามนี้แล้ว
ใช่
คุณเป็นแล้วคุณทำไม่ได้เนี่ย
ก็คุณหลอก
ก็คือหลอก
หลอก
แต่กกตไม่ตรวจสอบแล้วครับไม่มีใครไปร้อง
เขาก็แค่ เรื่องหลังนี้เขาจะไปตรวจสอบไว้เลย บอกว่าคนจีนบริจาคได้เพราะโอนสัญชาติแล้วไม่ผิด
ไม่ผิด จบข่าวเลย
จบข่าว
จบข่าวเลยนะฮะโอ้ยเรื่องนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์เนี่ยรอดตลอดนะฮะรอดทุกศาลเลยนะฮะ
ทุกศาลครับ
ศาลไหนก็รอดหมดนะฮะรอดทุกศาลเลยนะฮะ เมื่อกี้ว่าจะถามอะไรท่านนิดนึงนะในส่วนของเรื่องค่าแรงเนี่ยค่าแรงตอนนี้ค่าแรงมันถูกจริงๆนะครับแต่ค่าน้ำมันนี่แพงมากครับทีนี้ในทำไมค่าแรงน้ำมันมันถึงแพงฮะในรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
คือรัฐบาลนี้เนี่ย ทำการ หาเงินให้กับนายทุนโดยเอาจากประชาชนไป
ครับ
ครับค่าน้ำมันเนี่ยปกติเนี่ยมันไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับเขาไปคิดค่าการ กลั่นหรือเรียกว่าการตลาดเนี่ยแพงกว่าปกติโดยอ้างว่า ราคาน้ำมันต้องเป็นสากลเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสากลก็ ลอยตัวเสร็จปั๊บก็โรงกลั่นน้ำมันเรามีอยู่ที่บางจากเรากลั่นที่บางจากก็จบแล้วไอ้นี่ไม่กลั่นบางจาก อิงราคาสิงคโปร์ไปกลั่นที่ซาอุดิอาระเบีย ค่าการตลาดก็จาก80 ตังค์90 ตังค์ก็ขึ้นมาเป็น8.70 บาทเลย ต่อลิตร
8.70 บาทต่อลิตร
ต่อลิตรแล้วเงินจำนวนนี้ กินต่อหนึ่งนะครับเอาไปให้นายทุน ถ้าไม่จริงแล้วทำไมปตท.คืนมาแล้วอีก4โรงกลั่นทำไมไม่คืนนะปตท.คืนมา1,000 กว่าล้านอีก4โรงกลั่นไม่เห็นคืนเลยอ้าวเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยเห็นจะๆเลยเรื่องจริงก็ใครก็พูดหลายคนหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ก็พูดผมก็เอามาจากท่านนี่แหละแล้วก็กร จาติกวณิชก็พูดไอ้เลขาพรรคกล้าเก่าก็พูดดร.อาชีพอะไรเนี่ย อาชวิทย์อะไรเนี่ยก็พูดอีก วันนี้เป็นอย่างนี้แล้วเราโดนต่อหนึ่งก็หนักหนาแล้วเขากินเราต่อสองอีก
อือฮึ อือฮึ
ต่อสองคือเขาตั้งกองทุนน้ำมัน
ครับ
แล้วกองทุนน้ำมันนี่ก็เป็นหนี้เยอะก็เป็นหนี้สาธารณะก็เท่ากับประชาชนทุกคนใช้หนี้แล้วก็ผลักเข้ามาเขาก็เอาเขาต้อง
อืม ทุกคนเป็นหนี้ด้วย
สนับสนุน คือพูดง่ายๆว่า subsidize หรือให้ราคาน้ำมันไม่เกินราคานี้
อืม
ก็กองทุนก็ต้องจ่ายเงิน
อือฮึ
ไปพยุงราคาน้ำมัน
ครับ
จ่ายให้ใครอ่ะ ก็ได้ทุนก็ลงกันอีกก็กินจากเราต่อแล้วกินจากภาษีอากรเราที่รัฐบาลจ่ายให้อีกต่อหนึ่ง
โอ้โห
แล้วไม่รวยวันนี้แล้วรวยยังไงอะครับ
อืม
น้ำมันนี่ไม่ได้แพงนะครับบาร์เรลหนึ่ง80-90 เหรียญก็อยู่อย่างนี้แต่ก่อน 80-90 เหรียญน้ำมันลิตรหนึ่งก็อยู่ที่30กว่าบาทตอนนี้เป็น47ถามหน่อยทำไมมาเลน้ำมันเบนซิน95เขาขายลิตรละ17
ครับ
บาท
แล้วทำไมเขาทำได้ครับ
เราขาย 17ก็นี่ไงเขาไม่โกงกินแบบนี้เขาคิดจริงเราคิดไม่จริงเราอ้างว่าเราไปกลั่นน้ำมันที่ซาอุดีอิงราคาสิงคโปร์เราไม่ได้ไปกลั่นจริง แต่เราจ่ายจริง
แล้วมาเลได้ไปกลั่นที่ซาอุดิเหมือนกันไหม
มันกลั่นประเทศมันเราก็กลั่นประเทศเราแต่เขาบอกว่าต้องสมมุติ
อ่า สมมุติว่าไปกลั่นที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิงราคากับสิงคโปร์
ใช่เพื่อจะ ใช่เพราะว่าเป็นเพราะสิงคโปร์ใช้กลั่นที่ ซาอุดิอาระเบียสิงคโปร์
ที่จริงกลั่นในไทยนี่แหละ
ไม่ได้กลั่น ก็ระยองนี่แหละ
กลั่นระยองแต่ส่วนต่างใครเข้ากระเป๋าใครครับเนี่ย
ก็เจ้าของ โรงกลั่นนี่ครับก็นายทุนเลยครับ
อืม
แล้วก่อนนี้อะไรโรงกลั่นทั้งหมดเป็นของเรา
ครับ
ก็ประยุทธ์ไม่ใช่แม้ที่ขายไปตั้ง4โรงให้ตังให้กับเอกชนนะ
อืม
วันนี้ขายไปเสร็จเอาเงินให้อีกมหาศาลเลย
อืม
แล้วคนไม่มีตังค์จ่ายไม่เป็นไรกูตั้งกองทุนน้ำมันเอาเงินมาสนับสนุนให้มึงอีก สองต่อเลย
แล้วเห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเอาน้ำมันไปกลั่นจากต่างประเทศเนี่ยมันต้องไปทางเรือ
ใช่
แล้วก็ทางทหารเรือเนี่ยต้องเป็นคนตรวจสอบการเข้าออก
ใช่ ใช่
และที่จริงแล้วมีการตรวจสอบมันจริงไม่จริง
อ๋อไม่ต้องตรวจสอบเลยเขาบอกว่าเขา ให้คิดอย่างนั้นจะกันจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่กันทิพย์ก็ต้องจ่าย
เอ้า กันทิพย์ก็ต้องจ่าย
ต้องจ่าย
ผมเห็นคณะหลอมรวมของคุณจตุพลคนนกเขาไปขอให้ตรวจสอบให้ทางในส่วนของผู้บัญชาการกองทัพเรือตรวจสอบว่า มันมีเรือเข้าออกจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่ากันน้ำมันอะ
เขาบอกแล้วทิปครับคือการทิป
ทิพย์ เอาไม่ผิดกฎหมายเหรอครับท่าน
ก็เขาใครจะไปดำเนินการนะเขาบอกว่าเขาจะเอาอย่างเงี้ย
เอาตายห่า
นี่แหละครับ เนี่ยยังมีแก๊สอีกนะหลายอย่างเลยโอ้โหทำกันเต็มที่เลย
อ่า อืม
เล่นกันจ่าๆเลย
แก๊สนี่ก็
ทิปเหมือนกันทิปเหมือนกัน
ยังไงบ้างครับ แก๊สก็ทิพย์เหมือนกัน
ทิปเหมือนกันแก๊สเนี่ยเดิมมันลิตรละกิโลละ10 บาท
อืม
ก็ดีอยู่แล้วเราก็
ครับ
สามารถที่จะผลิตแก๊สธรรมชาติของเราเองได้ cover อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ปรากฏว่าไปลอยตัว
ครับ
ค่าแก๊สก็เลยจาก10 บาทก็เป็น28 บาท เห็นไหมครับเป็น28นะแล้วอ้างว่าต้องไป แยกแก๊สที่ โน่นนะ
ที่ไหนฮะ
บราซิล
บราซิลมันส่งไปยังไงครับ
ก็ไม่ก็สมมุติว่าไป
เอ้า
สมมุติ
ถ้าเอาไปจริงๆมันต้องไปตามลำเรือหรือส่งท่อแก๊สไป
ไม่เนี่ย
มันแยกไปได้ด้วยเหรอไปบราซิล
ก็ไม่รู้มัน
<laughs> ไปแยกแก๊สที่บราซิล แยกทิปเหมือนกันนะครับเนี่ย
ทิปเหมือนกันทิปหมดนะครับทุกอย่างอยู่ที่ระยองหมด
เอาแล้วองค์กรต่างๆทำไมไม่มีใครไปตรวจสอบครับ
ก็ตอนไม่เห็นมีใครทำเลยก็ต้องยอมรับหมดถ้าไม่จริงแล้วทำไมปตท.คืนมาพันล้านนะ
อืม อืมหือปท
แต่อีกสี่โรงกลั่นบอกจะคืนตั้ง 2-3 หมื่นล้านไม่เห็นคืนเลย
เอ้า
ซึ่ง เลขาพรรคกล้าเดิมตอนนี้เขามาเป็นรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสิ้นปีไปแล้วเอาคืนไม่ได้แล้วนะเพราะเขาปันผลไปหมดแล้วก็ไม่ทำอะไรเพราะรู้กันเห็นไหมครับ
ครับ อืม อืม
แล้วปตท.เห็นประธานเจ้าที่บริหารลาออกแล้วแล้วคุณไม่ ผู้ถือหุ้นเขาไม่กระทืบคุณเหรอตกลงคุณมีบริษัทเดียวที่คืนเงินให้กับหลวง
อืม ครับอ้าว
อีกสี่เขาไม่คืน
แล้วอย่างนี้พลเอกประยุทธ์ก่อนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามาจะมาปราบทุจริตคอร์รัปชันผมยังไม่เห็นว่ามีปราบอะไรได้สักอย่างนะครับตอนนี้
ก็ไม่มีเลย
ยาบ้าแม่งก็เกลื่อนเมือง
ธุรกิจทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็มันก็โดนเรียกใต้โต๊ะหมดอะบาร์ผับบาร์คาราโอเกะก็โดนเรียกใต้โต๊ะหมด
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จุดเด่นของประยุทธ์คือไม่ทุจริต
ไม่ทุจริต
ก็เนี่ยหลายโพลบอกไม่ทุจริตแล้วอยู่ก็อยู่บ้านหลวงใช้น้ำหลวงใช้ไฟหลวงทุจริตไหม
จริงเหรอครับ อืม
ท่านคิดเอาเองกันแล้วกัน
อืม
บ้านหลวงไฟหลวงน้ำหลวง
เอ๊ะเขาเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีอิทธิฤทธิ์พิเศษหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะ
ก็มันจะพิเศษยังไงก็มันไม่ได้เป็นทหารบกแล้วไปอยู่ได้ไง
อ๋อไม่ได้เป็นทหารบกแล้ว
ก็คุณออกแล้วแล้วคุณไปเป็นนายกก็คุณไปกินเงินเดือนนายกแล้วอ่ะ
ก็กินนายกควรจะไปอยู่
คุณก็อยู่บ้านนายกสิ
บ้านนายกนี่ไม่
มีบ้านบรรณคศิลาไง
ทำไมไม่อยู่เขาอยู่ไหมฮะ
ไม่อยู่เขาอยู่ในกรมทหารราบที่หนึ่งไง
อ๋อยังอยู่กลัวอะไรฮะทำไมต้องอยู่ที่นั่นนะ
ไม่รู้วันหลังเจอถามหน่อยไอ้บ้า
<laughs> เวลารู้สึกว่าตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์ช่วงนี้เงียบๆไปหน่อยนิดนึงนะฮะ
ยังอยู่เรียงเต็มเลยนะทำเนียบ
เอายังอยู่แล้วฮะ
อยู่ครับอยู่ครับเต็มเลยครับ
ยังอยู่แล้วฮะไม่ได้ผ่านไปนานแล้วนะฮะ
เต็มเลยครับใช่ครับเต็มเลยเต็มเลยแต่หลบเข้าไปข้างวัดเบญจ
โอ้ โอ้
ครับ
เวลามีเหตุการณ์นี้ก็ออกมาทีนึงนะฮะ
ใช่
อ่ะ
แล้วจะอยู่กันยังไงเนี่ยเราโอ้โหแย่มากเลย
ครับ
ไม่เห็นท่านทำอะไรให้เกิดประโยชน์เลยนะครับ
อือฮึ
ที่ดินก็ เอาไปขายให้กับต่างชาติได้โอ้เห็นแล้วก็น่าอนาถนะครับ
ครับ อ่าฮะ
น่าอนาถจริงๆเลย แล้วก็ชาวจีนก็มาลงทุนทำผับบาร์คาราโอเกะในเมืองไทยก็ ไม่รู้จะพูดยังไงทำอะไรไม่ได้ผมก็งงจริงๆเลยครับ
ยาเสพติดก็เกลื่อนเมืองตอนนี้ยาเสพติดมันก็ถูกมากๆเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ฮะ
โอ้ ตอน
น้ำท่วมก็แก้ไม่ได้
ครับ
ยาวเหยียดออกมาตั้ง3 เดือนแล้วจะอยู่ยังไง
เขาบอกว่าอะไรนะต้องกลับไปคิดก่อน
ใช่กลับไปคิดก่อนทุเรศมากแล้วก็ชอบพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
อย่างเช่นนี้ครับ
นี่เอาอ่านเขียนเนี่ย
นะฮะ
เขาจะทำระบบรางเราให้ดีกับโตเกียวอ่ะ ไบโพล่าไหมล่ะ คุณสุวรรณอ่านหน่อย
โอ้ตู้ อ๋อ ตู่
ตู่โว
วางระบบ
โวระบบรางเท่าโตเกียว
รางเท่าโตเกียว
ก็แปลว่าจะทำรถยนต์เนี่ยให้เท่าโตเกียว
รถไฟฟ้าความเร็วสูง
รถไฟฟ้าความเร็วสูงซิงกันเส้นโอ้โหว่าจะเอาให้ได้แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าชาตินี้หรือชาติหน้า เห็นไหมครับนี่เขาพูดอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมล่ะ มันเอาอะไรที่มันเป็นไปได้จับต้องได้ดีกว่าไม่ดีกว่าคุยเพ้อเจ้อ
แกช่วยน้ำท่วมนี่ก็ยังบอกว่าจะยังกลับไปคิดเลย
โอเลยสู่ยุครุ่งเรืองเลย
ครับ
โอ้โห ทำ5 ปีดีกว่า50 ปี เอาสิ เอาสิครับ
เขาจะทำยังไงครับทำ5 ปี
ก็ดูสิครับนี่เลยโอ้โห เห็นแล้วน่าอนาจใจไหมครับคือพูดในสิ่งที่เป็นไปได้ดีกว่าพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ เห็นแล้วแย่เลย เอาข่าวดีมาแล้วกันนะครับจบท้ายด้วยข่าวดี
ข่าวอะไรครับ
ข่าวดีข่าวสวยๆงามๆคุณแอนเขาไปแอนจักรพงศ์เขาก็ไปซื้อลิขสิทธิ์
มีข่าวอะไรบ้างครับ
Miss Universe มาแล้วเนี่ยครับ
อ่าฮะ
เนี่ยคุณแอนเนี่ยครับไปซื้อมาแล้วนะครับข่าวบ้างซื้อสิทธิเรียบร้อยนางงามระดับโลกเลยนะครับเอามาแล้วนะครับ
ครับ
เห็นไหมเก่งไหม อันนี้ก็ไปซื้อมาได้
ครับ
Miss Universe เหรอ Miss Universe เลย
Universe ซื้อลิขสิทธิ์
ซื้อลิขสิทธิ์เลย
Miss Universe นะฮะ
มาเป็นของเขาเลยเขาเป็นคนจัดเลย
มาเป็นของเขากี่ล้านครับเนี่ย
โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่อะครับเนี่ยซื้อเลย แน่นอนไหมครับ
โอ้โหแน่นอนแน่นอน ไม่ต้องโม้เหมือนประยุทธ์
ใช่เลย เมที Miss Universe
ครับ
และธุรกิจในเครือของ Miss Universe ทั้งหมด
โอ้อีกหน่อยก็มีการจัดประกวดนางงามระดับโลกนี่ก็จัดที่ไทยเนี่ยฮะ
Miss Universe จัดที่ไทยก็ได้หรือจัดประเทศไหนก็ได้มันเป็นเหมือนของมันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วอาจจะหมุนใบลิขสิทธิ์ของเขาแล้วเราก็น่าภูมิใจไหมนะครับ
เป็นลิขสิทธิ์เขาแล้ว
Miss Universe
น่าภูมิใจครับ
เราก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว เอาละครับ
วันนี้นะฮะก็มาพูดกับท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์ เจียงเรียนนะฮะในเรื่องของประเด็นในเรื่องของการออกกฎหมาย
ครับ
ขายชาตินะที่หลายคนเขาบอกกันอย่างนั้นฮะก็คงจะมีการกระบวนการในการเข้าไปคัดค้านเพราะว่าตอนนี้มีหลายๆคนออกมาที่จะออกมาพูดแล้วเรื่องนี้เพราะว่า
ครับ
ประเทศไทยของเรานี่เองเนี่ยเขาบอกว่าจะแบ่งแยกไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญ
ใช่ ใช่
นะแล้วก็ตามมาตรา1ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยนั่นเองครับวันนี้นะครับผมกับท่านพลเรือเอกในวันนี้เกียงเรียนนะฮะก็มาพูดในเรื่องของการเมืองนะฮะและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนหากว่าท่านผู้ชมเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจนะฮะได้รับความเดือดร้อนก็สามารถร้องเรียนมาได้นะผ่านรายการข่าวชัดประเด็นจริง
แล้วเดี๋ยววันจันทร์ผมออกอีกเราจันทร์กับศุกร์นี่ยืนพื้น
ครับ ใช่ครับก็มาสปอตไลท์ทางการเมืองแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆในสังคมที่เกิดขึ้นนะฮะในประเทศไทยเพื่อเป็นกระบอกเสียงนะฮะเพื่อกระตุ้นให้หน่วยงานภาครัฐแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือในส่วนของผู้ได้รับความเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจนี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะฮะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมก่อนครับในพบกันใหม่ในวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
เราสองคน ครับ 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 สวัสดีครับ